สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านย่างซุ่ม ตำบลเก้ากอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง กับเจ้าของควายเพิ่นนะครับบ่ได้มาเปิดให้พี่น้องเฮา โดนแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันนะครับเพื่อจะเอาได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกันนะครับ ครับ เอาเข้าไปรับชมกับเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปริมนะคะ
ครับ
พอดีจะมาเปิดแม่มานี่นะคะ
ครับ
เป็นควายผสมแล้วนะคะ ควายทองไอ้ทองที่สองในท้องนะคะ
ท้องที่สองในท้องเนาะ
มีใบมีหลอดของ เก่าเจริญค่ะ
ครับ
สูง137บวกลบนะคะ
สูง137บวกลบเนาะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยว
ท้องได้จักเดือนก็ครับ
ผสมได้2 เดือนแล้วค่ะผ่านรอบแล้ว
ได้2 เดือนเนาะก็พอได้ไว้ครับ
เก้าเจริญค่ะ
เก้าเจริญนะครับมีเอกสาร
มีเอกสารครบ
แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้เอามาเนาะ
ไอ้อยู่นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ถือมานำค่ะ
บ่ได้ถือมานะครับ
แต่ว่ามีเอกสารครบ
มีเอกสารครบนะครับ ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
2ค่ะ
2เนาะได้2 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง ความสูงก็อยู่ที่
137บวกลบประกันตำนี้
ครับ137บวกลบนะครับ เขาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
39,000ค่ะ
39,000 บาทก็ต่อรองได้อีกบ่ครับ
นิดหน่อยค่ะ
ต่อได้นิดหน่อยเนาะครับพี่น้อง ท้องที่ใดครับนี่
ท้องที่สองในท้องค่ะ
ท้องที่สองในท้องเนาะครับเบิ่งหมาเพิ่นก็เข้ามาสองตัวนะครับพี่น้องไล่บ่ได้ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ ครับลำตัวดีนะครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาหน่อยครับ
084
084
881
881
8353
8353นะครับ
ปริม
ปริมเนาะครับอยู่คอกครับพี่น้องกลับมาเบิงมาชมเอานะครับ มาเบิงแข้งขาเพิ่นนะครับ กับบ่ได้ล่างปานใดนะครับเรียบน้อยกอดีบ่มีตำหนิเนาะ
จ้า
ครับมาเบิงด้านหน้านะครับพี่น้อง ด้านหน้าก็
ซื้อมา 85,000
แต่ก่อนซื้อมา 85,000เนาะก็มาขายราคาลดนะครับพี่น้องตามสภาพตามสมัยเพิ่นนะครับโอ้ยมันลงนะครับพี่น้องก็เป็นตาไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่ ลำโตดีนะครับมีตาแต้มแจ่มจ้ำ ครับกินยาดีนะครับ
กินยาดีบ่ห่วงบ่ต้องห่วง
ครับเพิ่นอยากตื่นกล้องแหน่จักน้อยนะครับ ครับ มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเอาหมุนเบิ่งท้ายจักบาทนะครับ
หลาหมุนให้เพิ่นเบิ่งนะลูก
ให้พี่น้องเขา ครับเบิ่งท้ายนะครับแข้งขาดีนมนะครับก็หูอยู่เนาะครับพี่น้องเพิ่นหูอยู่นะครับ ครับสวยนะครับ เขา เป็นเขาขั้นซ้อนดีนะครับลำตัว แข้งขานะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องกลับมาเบิ้งมาชมเอาอยู่ กับคอกปริมเป็นบ่ครับ
จ้ะ
ครับเบิ้งลำตัว ยาวครับแม่นี่สวยนะครับ เปิดอยู่ที่ 39,000 บาท
ค่ะ
39,000 บาทก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ พี่น้อง ครับสวยครับพี่น้อง เมื่อนี้เขาเปิดจากตัวก็
เปิดอันสองค่ะ
สองตัวเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สองนะครับ พี่น้องครับ
ค่ะ
ตัวที่สองครับ
เป็นลูกพ่อบ้านๆนี่แหละค่ะ แม่เพิ่นเสียไปได้14 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
บ้านอัน ค่ะ
เป็นตัวแม่เนาะ
เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่ครับ
จ้ะ
อายุได้จักเดือนก็ครับ
14 15 เดือนแล้วค่ะ
14 15 เดือนนะครับ โอ้ลำตัวดีนะครับ พี่น้องครับความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
126บวกลบนี่แหละค่ะ
ครับอยู่ระหว่าง120กว่านี่เนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งแข้งขานะครับลำตัวสีดอกเหล้า
จ้ะ
กระตื้นกล้องแน่จักหน้อยนะครับ เป็นสาวน้อยนะครับ
เป็นสาวน้อยค่ะพึ่งชนเข้า
ครับ เป็นลูกบ้านๆเนาะ
ลูกพ่อรับจ้างค่ะ
ลูกพ่อรับจ้างนะครับพ่อเพิ่นตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่160อยู่
อยู่ 160
พ่อเพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นนี่สูง131
ครับ ลำตัวดีนะครับ พี่น้องแข้งขาดีนะครับเขาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
22,000ค่ะ
22,000ต่อรองได้เนาะ
ได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับ พี่น้องลำตัวสีดอกเหล้า เขาดีนะครับ เพิ่นอยากตื่นกล้องแหน่จักหน้อยนะครับ เพิ่น มึงนะครับ พี่น้องก็ฮู้อยู่นะครับถ้าปล่อยธรรมดาก็
รับได้รูปได้
ครับจับได้รูปได้นะครับ พี่น้องเป็นสาวน้อยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ อยากได้สาวน้อยๆนะครับ ไปเลี้ยง เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ ครับ นะครับเอานิ่งๆอ่ะจับนิ่งๆก่อน ครับเบิ่งเอานะครับ ลำตัวดีนะครับ ครับเบิ่งเขาก็เขาสวย นะครับ เขาสวยหน้าตาดีนะครับ เป็นสาวน้อยนะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจยังติดต่อเข้ามาครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
0848818353ค่ะ
ครับผมครับเอาครับพี่น้องเพิ่นอยากตื่นนะครับ
ปริม 0848818353
ครับผมครับอยู่บ้านย่างซุ่มเนาะ
บ้านย่างซุ่มตำบลเก้ากอยค่ะ
ตำบลเก่ากอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวเนาะ
จ้ะ
ก็มาเบิ่งเอานะครับอยู่คอกนะครับ อยู่คอกก็โทรเข้ามาครับพี่น้องถ้าสนใจนะครับ มี ส่วนลดเนาะมี
จ้ะ
ส่วนลดอีกนะครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องเอาครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอานะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเนเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ